สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเลยนะครับ Kaling วันนี้หลังจากการอัปเดตนะอันนี้มาสรุปการจัดแผนให้นะครับผมว่ามันมีอะไรหลังอัปเดตมาบ้างนะครับก็จะเป็นคลิป boost นักเตะด้วยนะครับว่า สายฟรีก็ทำได้ทำให้ค่าพลังนักเตะเพิ่มขึ้นแล้วก็การสรุปการจัดแผนต่างๆนะครับโดยหลังอัปเดตนะครับก็จะมีการแบบว่าทำให้เราสามารถเคลื่อนนักเตะไปตำแหน่งตรงไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นให้ยืนต่ำตรงนี้ยืนต่ำตรงนี้เป็น ก็คือมันจะปรับให้เองเลยนะเป็น เอส เอส เป็น แอล ดับเบิลยู เอฟ แอล ดับเบิลยู เอฟ อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมแล้วก็จะมี แล้วเราสามารถแบบเห็นเมสซี่ไหมมันจะมีเขียวเข้มกับเขียวอ่อนใช่ป่ะอันนี้จะมีเขียวอ่อนแล้วก็เขียวเข้มก็คือเราสามารถไปใช้ไอเทมนะครับเพื่อที่จะให้นักเตะ สามารถเล่นตำแหน่งนั้นได้นะครับก็คือมันจะมีแบบเพิ่มเนี่ยครับผม ก็คือเราจะมีการ์ดมาเพิ่มนะครับเนี่ย สามารถเล่นตำแหน่งได้นะครับว่าเราจะแบบเล่นตำแหน่งไหนอันนี้ได้มาหนึ่งอันนะแต่ว่าผมยังยังไม่รู้ว่าผมจะไปเพิ่มให้ตัวไหนนะอันนี้ทุกคนก็สามารถไปเพิ่มนักเตะที่แบบว่าอยากจับมาเล่นตรงนั้นตรงนี้ได้นะครับแล้วแต่นะครับและก็ trick สำคัญใหญ่ๆเลยครับทุกคนเป็นทิปคลิปสั้นๆแล้วกันคลิปนี้นะครับผม trick สั้นๆก็คือการเพิ่ม stat นักเตะทุกคนสังเกต stat นักเตะดีๆนะ อ่ะ ซอนหนึ่งร้อยหนึ่งจูดหนึ่งร้อยหนึ่งเมสซี่ร้อยห้านะเราสายฟรีก็ทำได้นะครับย้ำว่าสายฟรีก็ทำได้นะครับเราแค่เปลี่ยนโค้ดนะใครมีโค้ด boost อยู่แล้วนะเปลี่ยนโค้ดให้มาเป็นโค้ดธรรมดานะอันนี้ผมจะใช้เป๊ปนะเป๊ปล่างธรรมดาเลย และเปลี่ยน play style นะครับเป็นสไตล์เป๊ปนะครับ position game นะครับทุกคนดู เมสซี่ร้อยหก ซอนร้อยสองวินิซิอุสร้อยสองคือนักเตะเพิ่มค่าพลังเพิ่มขึ้นแบบงงๆไม่รู้ว่าอันนี้พี่โคทำ bug หรือว่าสายฟรีเอาใจสายฟรีนะโอ้โหก็คือดีมากนะครับนักเตะหลายคนก็คือค่าพลังเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับเมื่อมา boost กับทีมนะเนี่ยร่างทีมทรงทีมชาตินะร้อยสี่นะ นี่ผมมีนะเนี่ยโหร้อยสี่อันนี้ไม่รู้ว่าร้อยสี่เหมือนเดิมแต่ก่อนหรือเปล่านะแต่เมสซี่ล่างนี่คือร้อยหกอ่ะค่าพลังข้างนอกคือโหดมากนะครับ เนี่ยครับเป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนใครที่แบบว่า อยากลองทำก็สามารถไปทำได้นะครับผมผมบอกเลยว่าโคตรโกงโคตรโหดนะครับผมสำหรับ การทำนะไม่รู้ว่าพี่โคทำบั๊กหรือว่าอะไรนะครับก็ใครมีทริคใหม่ๆหลังอัพจากการอัปเดตก็สามารถมาคอมเมนต์หรือว่า อ่าให้ความรู้ได้นะก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ในการแบบว่าสรุปสั้นๆว่าเป็นการแบบเราสามารถเคลื่อนย้ายนักเตะไปตำแหน่งแบบ ที่เราต้องการได้นะครับผม เนี่ยก็แค่คลิกตรงปุ่มนี้นะเนี่ยที่มันเป็นแบบว่าเหมือนปุ่มเคลื่อนย้ายอ่ะ เนี่ยทุกคนโคตรดีเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าใครมีทริคอะไรใหม่ๆก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ